สวัสดีครับ จากช่องทำเองได้บายลุงตี้นะครับทำไม่เป็นไม่ได้หมายความว่าทำไม่ได้นะครับ ถ้าหากว่าเรายังไม่ได้ลองพยายามกันนะครับ ผมทำได้คุณก็ทำได้ครับ เนื่องจากว่าลุงตี้เองนะครับ ก็เป็นคนใช้รถยนต์นะครับยี่ห้อ Ford นะครับ จะเป็น Ford Eco Sport นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งตัวเราเองนะครับก็ใช้รถรุ่นนี้อยู่นะครับ ซึ่งตัว Eco Sport เนี่ยครับเขาไม่มีในส่วนของที่เป็นเกจวัดความร้อนโชว์ที่หน้าปัดนะครับ ซื้อตัวนะครับตัวเกจวัดความร้อนนะครับ จากตลาดออนไลน์นะครับ ก็จะมาลองติดตั้งกับรถของตัวเองดูนะครับ เพื่ออ่านอุณหภูมิความร้อนนะครับ ที่เกิดขึ้นภายในรถแล้วก็เรื่องของตัวค่าของแบตเตอรี่นะครับ ค่าแบตเตอรี่ก็มีความสำคัญบางทีก็บางทีมันเสื่อมแล้วนะครับสำหรับบางคนอาจจะไม่ทันได้สังเกตนะครับ ว่าแบตเตอรี่เสื่อมๆแล้วเนี่ยเวลาใช้ไปแล้วมันจะสตาร์ทยากหรือยังไงนะครับ บางคนอาจใช้รู้อาจจะไม่ได้ทันสังเกต ซึ่งตัวเกจวัดนี่ลุงตี้ก็มองว่ามันก็มีประโยชน์นะครับ ซึ่งตัวเกจตัวนี้นะครับ ซึ่งเกจตัวนี้นะครับลุงตี้ก็ซื้อมาจากร้านค้าออนไลน์นะครับ ซึ่งราคาก็ไม่แพงนะครับ ก็ดูจากรีวิวครับ ก็ไปเป็นรีวิวในด้านบวกนะครับร้อยกว่ารีวิวและราคาไม่แพงราคาแค่หลักร้อยไม่ถึงพันบาทนะครับ แล้วก็ความสามารถของเขาเนี่ยค่อนข้างจะดีนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ครับลุงตี้จะมาเปิดกล่องให้ดูนะครับ สั่งซื้อมาแล้ว แล้วก็จะไปติดตั้งให้ดูนะครับสำหรับรถ Ford Eco Sport นะครับ ว่าติดตั้งเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ เราจะติดตั้งตรงจุดไหน เดี๋ยวเรามาดูตัวสินค้ากันครับ นี่เลยครับ เป็นแพ็คมาอย่างนี้เลยครับ สั่งจากออนไลน์มานะครับ ตัวนี้สั่งมาราคาไม่ถึงเก้าร้อยบาทนะครับ แปดร้อยกว่าบาทนะครับ รวมค่าขนส่งแล้ว ซึ่งตรงนี้นะครับลุงตี้บอกไว้ก่อนนะครับว่าไม่ได้มาทำรีวิวให้กับเขาหรือไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรนะครับ แต่ว่าเอามาทำมามาลองดูครับ มาติดตั้งเผื่อนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ใช้รถรุ่นเดียวกันนะครับ ใช้ Ford Eco Sport นะครับ เป็นกังวลเรื่องตัวความร้อนนะครับ ก็ลองมาซื้อมาติดตั้งกันดูได้ วันนี้ก็จะให้ดูตัวสินค้าแล้วก็วิธีการติดนะครับ ว่าเราไปติดตั้งกันตรงไหนของรถรุ่นนี้กันครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกล่องกันก่อนครับว่าเขาให้อะไรเราบ้างที่แกะกล่องออกมาแล้วนะครับ นี่ครับสิ่งที่ได้มานะครับก็คือผ้านะครับ ผ้าชามัวที่เขาแถมมาให้นะครับ ผืนขนาดนี้นะครับสำหรับไปเช็ดรถนะครับ ก็น่าจะใช้ดีอยู่นะครับ หนาดีครับตัวนี้ แล้วก็กล่องครับนี่ครับในกล่องเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันครับว่าในกล่องเนี่ยเขามีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเอ่อมันเป็นพอร์ต โอ บี ดี ทู นะครับสำหรับให้เราไปเชื่อมต่อนะครับกับตัว ตัวพอร์ตนะครับในรถเราได้เลยนะครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับลุงตี้ก็ได้ได้ดูได้หาข้อมูลมานะครับ เบื้องต้นนะครับก่อนที่จะตัดสินใจซื้อเป็นรุ่นนี้นะครับจริงๆแล้วนะครับเป็นตัวที่เป็นเกจวัดความร้อน ในรถเนี่ยนะครับ ที่เห็นขายนะครับอยู่ในท้องตลาดแล้วก็เขาก็ติดกันนะครับระบบที่เป็นระบบรุ่นใหม่ๆนะครับรถรุ่นใหม่ๆจะเป็น เป็นพอร์ตสำหรับเอามาติดตั้งภายในรถคือเสียบเข้าไปในจุดที่ที่เขาให้มาในรถก็คือที่เรียกว่าพอร์ต โอ บี ดี ทู นั่นนะครับอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็เป็นลักษณะของการ จะต้องไปทำเรื่องของการตัดต่อตรงท่อ น้ำนะครับตรงท่อ ท่อน้ำความร้อนนะครับในรถเรานะครับ ซึ่งมันจะต้องมีตัวข้อต่อนะครับมีข้อต่อเข้ามาแล้วก็ต้องไปตัดท่อไปในห้องห้องเครื่องนะครับแล้วก็ต้องมีการเดินสาย นะครับจากในห้องเครื่องออกมาหาตัวเกจที่หน้าปัดในในรถเราแล้วจะต้องมีการเดินไฟไปพ่วงที่แบตเตอรี่เพื่อให้ตัวอุปกรณ์เขาเนี่ยทำงาน นะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราก็องค์ที่มองว่าถ้าให้มาทำเองนะครับก็คงจะทำเองไม่ได้แน่นะครับอาจจะต้องคงต้องไปอาศัยช่างนะครับคนที่เขามีความชำนาญการนะครับในการทำคือมาทำเองนะครับเดี๋ยวจะกลายเป็นเรื่องใหญ่นะครับจะเสียมากไปกว่าเดิมนะครับ ก็เลยตัดสินใจว่าเราซื้อลักษณะของที่เป็น ชุดสำเร็จนะครับซึ่งเรามาติดตั้งเองได้ง่ายๆนะครับในรถเราดีกว่าซึ่งเขาก็มีพอร์ตให้เรามาเสียบอยู่แล้วนะครับ อ่าครับในกล่องครับเรามาดูกันครับ นะครับเขาก็จะมีคู่มือมาให้นะครับตรงนี้นะครับในการใช้งานนะครับ แล้วก็ อ่า อ่าตัวที่เป็น หน้าปัดแสดงผลนะครับตัวนี้ นะครับแพ็คมาให้นะครับ แล้วก็จะมีตัวที่เป็นจุ๊บนะครับสำหรับให้เราติดกับกระจกหรือติดกับคอนโซลนะครับแต่จุ๊บประเภทนี้นะครับ จากที่ลองติดกับคอนโซลแล้วมันจะติดไม่ค่อยแน่นนะครับเรา ติดกับกระจกน่าจะแน่นหนากว่าถ้าจะติดกับคอนโซลจริงก็อาจจะต้องอาศัยกาวสองหน้าติดที่ตัว ใต้ล่างของแป้นดิสตรงนี้นะครับ น่าจะดีกว่าแล้วก็ตัวหนึ่งนี่ครับ สายนะครับ นะครับก็แถมสายมาให้อ่า นี่ครับสายที่เรามาให้เชื่อมต่อนะครับ นี่นะครับคุณน่าจะเห็นไหมครับว่าเขียว โอ บี ดี ทู นะครับตัวนี้ พอจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับตัวนี้นะครับด้านนี้ครับเขาจะไปเสียบเข้ากับส่วนที่เป็นที่อยู่ในรถเรานะครับ ซึ่งอย่างรถรุ่นนี้นะครับตัว Eco Sport เองเนี่ยของเขาจะอยู่ตรงใต้พวงมาลัยทางด้านขวานะครับซึ่งเข้าไป เมื่อเปิดประตูรถทางด้านคนขับเข้าไปแล้วนะครับมองไปด้านล่างตรงเท้าฝั่งที่เป็น คันเร่งนะครับ ใต้พวงมาลัยลงมาเนี่ยเขาจะมีช่องให้เราเปิดนะครับมีช่องให้เราเปิดแล้วเปิดออกมาเราก็จะเห็นพอร์ตตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันใน ขั้นตอนในการติดตั้งกันแล้วกันนะครับส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับตัวนี้ก็จะเป็น ตัว ตัวพอร์ตไมโคร ยู เอส บี นะครับเป็น เพื่อสำหรับมาเสียบกับตัว กับตัวเครื่องนะครับ ตัวหน้าจอแสดงผลตัวนี้นะครับนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ได้เห็นอุปกรณ์ที่แถมมาแล้วครับใน ในกล่องของเขานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับในขั้นตอนในการติดตั้งนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเขาแสดงค่าออกมา ให้เราดูได้อย่างที่เราอยากจะเห็นจะดูกันหรือเปล่านะครับ ติดตามชมกันครับ นี้ก็เข้ามา ที่ตัวรถแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งกันนะครับเมื่อเราเปิดประตูนะครับ ทางด้านคนขับเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราดูทางด้านขวาของพวงมาลัยนะครับ ตรงนี้นะครับ พวงมาลัยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับให้เราเปิดนะครับ จะเป็นพอร์ต โอ บี ดี ทู จะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็น พอร์ตนะครับสำหรับเสียบนะครับ เขาจะมีส่วนที่ไม่เท่ากันนะครับ เราต้องขยับ ใส่ให้ตรงนะครับ ตรงนี้ เขาจะมีตัวล็อกเขาอยู่นะครับ สังเกตดูนะครับ สังเกตดูดีแล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ จะมีตัวเขี้ยวล็อกอยู่ นะครับ แต่รุ่นนี้นะครับ จากที่ลุงตี้ลองใส่ดูเมื่อสักครู่แล้วนะครับ ตัวนี้เวลาเราเสียบเข้าไปนะครับ เมื่อเราเสียบเข้าไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับ เสียบเข้าไป มันจะเกิดปัญหาตรงที่ว่าเราจะไม่สามารถติดฝานะครับ ปิดฝาตัวนี้ได้นะครับ แต่มันมีวิธีแก้อยู่นะครับ ซึ่งเพื่อนๆเห็นไหมครับว่า นะครับ จากพอร์ตตรงนี้เนี่ยนะครับ เราจะต้องมีเครื่องมือนะครับ เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็คือส่วนที่เป็นไขควงนะครับ ปากแบนเล็กๆนะครับ ซึ่งตรงนี้เขาจะเป็นเขี้ยวล็อกนะครับ ด้านข้างนะครับ ซึ่งตัวนี้ถ้าเกิดเราเอาตัวไขควงจิ้มเข้าไปนะครับทำการปลดล็อกนะครับทั้งสองข้าง ตัวพอร์ตตัวนี้ครับเขาจะดันหลุดเข้าไปอยู่ข้างในได้นะครับ ซึ่งพอตัวนี้หลุดเข้าไปข้างในแล้วเนี่ยนะครับ ดันเข้าไปข้างในแล้วเนี่ย เราสามารถจะเสียบพอร์ต ของตัว โอ บี ดี ทู เนี่ยเข้าไปแล้วก็สามารถจะปิดฝาตัวนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันนะครับ ตรงนี้ครับเราเอาไขควงนะครับ จิ้มเข้าไปเพื่อทำการปลดล็อกตัวนี้นะครับ จำเป็นต้องปลดนะครับ ไม่งั้นถ้าเราไม่ปลดตัวนี้ออกนะครับ ไม่ปลดตัวนี้ให้มันดันเข้าไปข้างในได้เนี่ยครับ เราจะไม่สามารถจะปิดตัว ฝาตัวนี้ได้นะครับ วิธีการทำนะครับ เราก็ดันเข้าไปหน่อยนะครับ ดันเข้าไปนิดหนึ่งเขาจะเลื่อนเข้าไปได้นะครับเห็นไหมครับพอเลื่อนไปแล้วเขาจะขยับได้นะครับ เขาจะขยับได้เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้อย่างนี้ครับ ตอนนี้วิธีการนะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วเนี่ยนะครับ มันจะมีช่องว่างนะครับ อยู่ทางด้าน ด้านขวานะครับ ให้เราเอาตัวหัวนะครับ ที่เป็น ฝั่งที่เป็นไมโครนะครับ เสียบเข้าไปในช่องเล็กๆทางด้าน ซ้ายนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะทำการเก็บสายนะครับ พอทำการเก็บสายปุ๊บเราก็ หันหัวให้ตรงนะครับ ให้ล็อกเขาตรงนะครับ แล้วก็ ติดตั้งเข้าไป เสียบเข้าไปให้แน่นนะครับพอเสียบเข้าไปได้แล้วเนี่ยครับฝาก็จะปิดได้ ถ้าเราไม่ปลดล็อกตัวสีขาว นะครับถ้าเราไม่ปลดในตัวเขี้ยวล็อกนะครับ ตัวพอร์ต โอ บี ดี ที่เป็นตัวสีขาวนะครับให้เขาขยับได้เนี่ย เวลาปิดฝาเขาจะปิดไม่ได้เห็นไหมครับอย่างนี้ อพอเราได้แบบนี้แล้วใช่ไหมครับ เราก็ทำการเก็บสายเลยครับคราวนี้ อ้อมสายเก็บสายนะครับหาช่องเก็บ นะครับตอนนี้ก็แล้วแต่เราเลยนะครับว่าเราจะเก็บสายได้เรียบเนียนขนาดไหนนะครับส่วนลุงตี้เองเนี่ย จะเก็บสายเข้ามาตามตะเข็บนะครับเราก็จะเก็บเข้ามานะครับ ตามช่องที่เป็นขอบยางแบบนี้ นะครับเก็บเข้าไป นะครับ คราวนี้เนี่ยความยาวของสายเนี่ยของเขาจะยาวอยู่ นะครับเดี๋ยวเราต้องวัดระยะนะครับ เพราะว่าสายส่วนที่เหลือเนี่ยเราจะได้ม้วนเก็บเอาไว้ในนี้ได้นะครับ หลังจากเราได้ตรงนี้แล้วครับเราก็มาหาจุดที่เราจะวางตัวอุปกรณ์นะครับว่า เราจะอุปกรณ์ไว้ตรงไหนนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาทำสายกัน ครับจากตรงนี้ครับลุงตี้ก็เลือกนะครับที่จะติดไว้สำหรับตรงจุดนี้นะครับจะใช้ตัวดูดกระจกนะครับ หรือเราจะใช้แปะกับคอนโซลก็ได้นะครับโดยใช้กาว สาม เอ็ม นะครับตรงนี้ก็แล้วแต่เราจะ เอาที่สะดวกเลยนะครับที่เราชอบเลยนะครับว่าเราจะติดตรงไหนนะครับ ลุงตี้ติดตรงนี้ก็เนื่องจากว่า ไม่อยากให้สายมันเกะกะนะครับเพราะว่ามันจะมีสายเส้นที่เราจะต้องเก็บนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับเขาก็จะมีให้เราเดินสายนะครับเราจำเป็นต้องเดินสายเส้นหนึ่งนะครับ เราต้องเอาสายเนี่ยเสียบเข้าไป ใช่ไหมครับ เราต้องติดตั้งสาย ครับเราต้องติดตั้งสายเข้าไป นะครับ พอติดตั้งสายเสร็จแล้วก็ทำการเก็บสายให้เรียบร้อยครับคราวนี้ คราวนี้ลุงตี้ก็จะเก็บมานี่ครับ พอมาถึงจุดตรงนี้ครับเราก็สามารถจะซ่อนสายได้นะครับตรงจุดนี้จะเป็นยาง นะครับยางตรงขอบประตูนะครับเราก็ ใช้นิ้วนะครับ งัดขึ้นมานิดหนึ่งนะครับก็สามารถจะสอดสายเก็บเข้าไปได้แล้วนะครับตรงนี้ ก็เก็บสายลงมาเรื่อยๆนะครับตามขอบยางนะครับตรงนี้ นี่ครับตามขอบยางข้างประตูนะครับแนวขอบยางเราสามารถจะเก็บสายนะครับซ่อนลงมาได้ นะครับ ยัดสายเข้าไปเลยครับ นะครับเก็บสายไปเห็นไหมครับ สายก็จะไปโผล่อยู่ตรงนี้นะครับ พอสายมาถึงตรงนี้แล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะเก็บ สายนะครับซ่อนเข้าไปด้านใต้นะครับเนี่ย เห็นไหมครับพอเก็บสายเข้ามาด้านใต้เดี๋ยวเราดึงนะครับ ดึงปลายสายตรงนี้นะครับกลับเข้ามานะครับ สายตรงนี้ก็จะตึงนะครับ ตรงนี้ก็จะตึงเข้ามานี่ละเห็นไหมครับ พอตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเรามี cable tie มีอะไรเราก็รัด เพื่อเก็บสายนะครับให้เอาเก็บไว้ ในนี้ก็ได้ครับ นะครับเราได้เก็บสายปุ๊บเราก็สามารถจะปิด ฝาตรงนี้ได้เรียบร้อยไหมครับเพื่อนๆตรงนี้ก็เสร็จแล้วทีนี้เรามาลองดูกันครับ ติดตั้งนะครับเก็บสายเข้ามานี่นะครับมาตามขอบยางต่างๆนะครับ เรียบเข้ามาเรียบเข้ามานะครับตรงนี้ เก็บเข้ามานะครับนี่ก็คือสาย ไปจนถึงตัวอุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูกันครับ ลองสตาร์ทเครื่องนะครับเปิด ใช้งานดูครับ โอเคครับหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วเราสตาร์ทเครื่องทดสอบนะครับอุปกรณ์ก็ทำงานแล้วนะครับ คราวนี้แล้วก็ อุปกรณ์พวกนี้ครับมันจะมีส่วนที่เป็น หน้า ตัวทีมให้เราใช้งานต่างๆกันไปนะครับอันนี้ก็เพื่อนๆก็ลองไปศึกษาดูครับว่าแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อนะครับที่เราใช้นะครับ เขามีวิธีการใช้งานมีวิธีการตั้งค่าอย่างไรนะครับแล้วก็ค่าต่างๆนะครับที่แสดงผลอยู่ที่บนหน้าจอเนี่ยเขาบอกอะไรเราบ้างนะครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งกันเรียบร้อยไหมครับ ใช้งานได้นะครับตัวนี้ก็จะบอกเรื่องของตัววัดกิโลเมตรนะครับ วัดค่า ไฟแรงดันของแบตเตอรี่เรานะครับ บอกค่าอุณหภูมิความร้อนนะครับของเครื่องเรานะครับก็โอเคใช้ได้ตัวนี้ก็เป็นการ บอก speed เรื่องความเร็วนะครับ กิโลเมตรต่อชั่วโมงในการวิ่งอันนี้ก็แสดงค่าหลายๆค่าบนหน้าจอเดียวนะครับเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ เรื่องของ speed ต่างๆนะครับเรื่องแรงดันเรื่องความร้อนนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ ยี่ห้อนะครับที่เขาจะแสดงผลมาอย่างไรนะครับผม วิธีการติดตั้งนะครับก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการติดตั้งตัวเกจวัดความร้อนนะครับ โดยระบบ โอ บี ดี ทู นะครับเพื่อนๆ เป็นไงบ้างครับจากคลิปวิดีโอการติดตั้งเมื่อสักครู่ครับเพื่อนๆก็ได้ดูกันแล้วนะครับก็ติดตั้งกัน ไม่ยุ่งยากนะครับสำหรับคนที่อยากจะซื้อมาทำเองนะครับติดตั้งเองนะครับลุงตี้ก็ได้ ทดลองทำให้เพื่อนๆดูนะครับว่าลุงตี้ทำได้คุณก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจจะติดนะครับไม่ว่าอาจจะใช้รถรุ่นอื่นนะครับที่อยากจะติดนะครับ ก็อาจจะต้องเช็คดูก่อนนะครับเพราะว่า ตัวพอร์ต โอ บี ดี ทู เนี่ยนะครับมันไม่ได้มีกับรถทุกรุ่นไม่ได้รองรับกับรถทุกรุ่นนะครับ เราอาจจะต้อง สอบถามนะครับปรึกษากับทางผู้จำหน่ายก่อนนะครับว่ามันสามารถใช้กับรถเราได้หรือเปล่านะครับไม่อย่างนั้นเนี่ย เราซื้อมาแล้วเกิดติดตั้งไม่ได้ก็จะเสียตังค์ฟรีนะครับ แล้วก็ในคู่มือนะครับ ถ้าเราได้มาแล้วนะครับควรจะอ่านนะครับก่อนติดตั้งทำความเข้าใจนะครับมีประโยชน์นะครับซึ่งในนี้นะครับลุงตี้ก็ได้อ่านนะครับมี จุดที่น่าสนใจนะอยู่จุดหนึ่งซึ่งเขาก็บอกมานะครับว่าสำหรับ เพื่อนๆนะครับคนที่อยากจะทราบว่ารถของเราเนี่ยนะครับสามารถจะใช้กับอุปกรณ์เกจวัดความร้อน โอ บี ดี ทู ได้หรือเปล่านะครับเขาแนะนำว่าให้เราลองไปเปิดดูฝากระโปรงรถนะครับ ฝากระโปรงหน้ารถเรานะครับเปิดขึ้นมาแล้วนะครับหาสติ๊กเกอร์นะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย เขาจะมีข้อความบอกนะครับว่า รถของเราเนี่ยครับรองรับกับพอร์ต โอ บี ดี ทู ได้หรือเปล่านะครับ เขาก็จะมีเขียนลักษณะเป็นคำภาษาอังกฤษว่า โอ บี ดี ทู Certificate นะครับลองหาดูนะครับ ถ้าเราลองหาดูแล้วเราเจอแล้วนะครับก็เบื้องต้นก็ คิดว่าน่าจะใช้ได้นะครับ กับพอร์ต โอ บี ดี ทู แต่ก่อนสั่งซื้อนะครับก็ลองเช็คกับผู้จำหน่ายอีกทีนะครับ ว่ามันใช้ได้จริงๆนะครับสำหรับคลิปนี้ครับลุงตี้ก็ น่าจะขอจบคลิปนะครับวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับ ลุงตี้ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้ครับจะมีประโยชน์มีสาระกับเพื่อนๆบ้างนะครับในการ ในการใช้รถ Ford นะครับรุ่น Eco Sport หรือรถสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชมคลิปแล้วนะครับเห็นว่าคลิปนี้มีสาระมีประโยชน์นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงตี้ไว้หน่อยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปครับ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ